สวัสดีครับ ผมนายรัชนนท์ ศรีตอนนี้กำลังฝึกงานที่ confirmed Academy ครับก็นี้ ตอนนี้ก็เป็น ฝึกงานครบ1สัปดาห์ครับอันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวแชร์ประสบการณ์ของการฝึกงาน1สัปดาห์ที่ confirmed Academy นะครับ โดยวันที่1นะครับ เราพูดรวมๆเลยก็ดีกว่านะครับ วันที่1ครับ เราจะมาพูดถึง ความต้องการ องค์กร การกระทำหรือว่างานนะครับว่า จุดมุ่งหมายที่เรามาฝึกงานที่นี่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องการ ว่า ก็เปรียบเหมือนว่าคุณจะมาแค่วิ่งเล่น หรือมาคว้ารางวัลก็เปรียบเหมือนงานนะครับ ว่าคุณจะมาที่นี่ว่าเพื่อมาเอางานอย่างเดียว หรือว่ามาเอาความรู้ประสบการณ์เพื่อไปสานต่อเมื่อคุณฝึกงานจบที่นี่นะครับ แล้วก็เรายังมีกิจกรรมองค์กร ทุกเช้าครับ เพื่อทำให้เราได้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ มากขึ้น หลักการการกระทำ ในการนั้นแล้วก็มีการฝึกสมาธิเพื่อก่อนเริ่มทำงานเราจะได้มี สมาธิในการทำงานเพิ่มมากขึ้นครับ ส่วนเรื่องงานนะครับ เราที่นี่ฝึก ให้ทำงานแบบแนวคิด เกี่ยวกับบริหารเอง ไม่ต้องแนวคิดแบบพนักงานครับ คือเราจะบริหารเอง งานเราไม่จำเป็นต้องรูทีนเสมอไป เรา มีงานต่างๆให้ทำ แล้วก็ เรามีการเสนอแนวคิดการทำงาน ให้เหมาะสมกับบุคคลแต่ละบุคคลมีหน้าที่อย่างเช่นผมก็มา marketing นะครับ ก็มีการทำงานต่างๆ มีการ ขาย มีการลงหนังสือขาย มีการ รู้จักการลงหนังสือขายใน Shopee ว่านั้นลงยังไง ว่าพอรู้แล้วมันรู้สึกว่ามันง่ายมาก มีการ ลงข้อมูล แล้วก็ยังมีโครงการดีๆ ที่พี่สัญญาทำด้วยนะครับ ก็คือ Barter Smart ก็คือเราสามารถแลกเปลี่ยนสินค้าโดยใช้ point จากแอปนี้ได้ครับ มี ร้านค้า มากมาย เข้าร่วมโครงการนี้ถึง 25,000 ล้านเลยนะครับ แล้วยังมีการสอนเกี่ยวกับ องค์ประกอบของทัวร์ด้วยนะครับ ก็คือ 1 โรงแรม 2 ร้านอาหาร3สถานที่เข้าชม 4 เครื่องยานพาหนะคือตั๋วรถ ตั๋ว รถเรือตั๋วเครื่องบิน 5 บุคลากร 6 ประกันภัยนะครับ แล้วก็ งานตอนนี้สัปดาห์แรกก็ยังไม่มีอะไรมากครับแต่ก็ได้ประสบการณ์มากขึ้นมากเยอะเลยครับมากกว่าที่อื่นมากเลยสำหรับสัปดาห์แรกนะครับวันนี้ก็ขอจบกับการแชร์ประสบการณ์สัปดาห์แรกของกับผมเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ